สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับ จะเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปกัน นานนะครับสำหรับท่านที่ติดตามทาง YouTube นะครับ พอดีไม่ว่างทำคลิปนะครับ แต่ก็มี พี่น้องชาวนกเขาสั่งมาอยู่ก็ทยอยส่งกันไปนะครับ เมื่อวานก็ส่งไป 3 ชุดนะครับเมื่อวานส่งไป 3 ชุด เป็นชุด นี่นะครับ คัน 10 เมตร นะครับ พร้อมกับหัวไป 2 ชุดนะครับ ไปที่ คุณเพลินนะครับ ที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับ 1 ชุด แล้วก็ มีอีก 1 ชุดนะครับ คุณพ่อเฉลี่ยนะครับ ที่ ตำบลหนองสโหนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ อันนี้ไป 1 ชุดนะครับ แพ็คส่งเมื่อวานเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีน้อง คนหนึ่งนะครับ อยู่แถว เขตหนองแขมนะครับหนองแขมนะครับ ซอยเพชรเกษม 69 นะครับ สั่งเฉพาะหัวมาเนี่ยฮะเฉพาะหัวแบบนี้นะครับ ก็ส่งไปให้แพ็คส่งไปให้เรียบร้อยนะครับ1ชุด แล้วก็ชุดนี้นะครับเป็นน้อง ทางภูเวียงนะครับ แต่ว่าไปอยู่ที่โน่นแหละนะครับ ที่แถวบางกรวยนะครับนนทบุรีสั่งมาเป็นคัน 10 เมตร พร้อมกับหัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะแพ็คส่งไปให้นะครับ เข้าหัวไว้เรียบร้อยนะครับ ลักษณะเข้าหัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างที่ หลายท่านที่ติดตามอยู่ก็จะได้เห็นกัน เป็นหัวเป็นแบบเกลียวนะครับ เป็นแบบเกลียวสั้นเกลียว PVC นี่แหละนะครับ แล้วก็ในท่อนปลาย ไม่ได้ถอดออกนะครับ อย่างที่ หลายๆท่านติดตามก็ได้ชม 2 ท่อนนี้อยู่ข้างในนะครับ ด้านหลัง ด้านล่างตรง ปลายด้านล่างก็จะปิดรูไว้ เอาเทปปิดไว้ให้เรียบร้อยก็คือ 2 ชิ้นนี้ 2 ท่อนนี้ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ถอดออกมาใช้งานได้ ถ้าใครจะใช้ เอาไป ตกเบ็ดตกปลานะครับ ก็ใช้ได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ 2 ท่อนนี้ก็จะทำให้ท่อนเล็กเนี่ยฮะท่อนที่ 3 ตรงนี้แข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องคันมันเอ็นมันโยกนะครับ มีหลายท่านโทรมาปรึกษานะครับ หลายท่าน สั่งจาก ที่อื่นไป ก็มีปัญหา แล้วก็บางทีก็อยู่ที่การใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็สังเกตด้วยนะครับ ถามว่าคันที่ใช้อยู่เป็นของยี่ห้ออะไร เป็นเวทเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็น Blue Storm นะครับ action อยู่ที่ 30-50 นะครับ ตัวนี้ถือว่านิยมแล้วก็ใช้กันมากมากสุดนะครับตอนนี้ เป็นรุ่น 10 เมตรนะครับ ตัวนี้ไปพร้อมหัว ก็จะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่แล้วก็สามารถที่ปิดฝาได้นะครับ อันนี้ปิดฝาได้เหมือนเดิมนะครับ ปิดฝาได้ เหมือนกับ คันปกตินะครับใส่เข้าไปไม่เทอะทะตัวนี้ก็ถอดติดกับเพนียดนะครับตัวนี้ สำหรับท่านที่หลายคนก็บอกว่ามันใช้งานยังไงมัน แตกต่างยังไงบางคลิปก็ตามหาเจอบางคลิปก็ตามหาไม่เจอวิธีการใช้งานนะครับตัวนี้เป็นแบบ ที่เรียกว่าเป็นหัว all in one นะครับคือใช้ได้กับทุกรุ่นกับทุกเพนียดนะครับ เคยลองทำให้กับหลายๆท่านดูแล้วบางท่านก็อาจจะตามดูรีวิวก็อาจจะเห็นนะฮะตัวนี้ใส่ได้ทั้งแบบที่เป็นสลักนะครับ หมายว่าตัวที่เพนียดท่านที่มีเจาะอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะใส่สลักได้เลยนะครับสมมุติประมาณ เพนียดตัวนี้นะครับสมมุติเพนียด ก็คือเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะใส่สลักได้เลยแต่ว่าเป็นไปได้ก็คือต้องไปเทียบ รูแล้วก็เจาะใหม่นะครับนั่นคือจะแน่นที่สุดแต่อีกอย่างหนึ่งคือถ้าใครไม่สะดวกที่จะเจาะรูตัวนี้นะครับก็เนี่ยสกรูตัวนี้ที่ผมแถมไปให้ ก็จะปั่นสกรูขึ้นไปเลยนะครับอันนี้ปักลงมาด้านล่างก็คือสกรูปั่นขึ้นไปก็ยึดกับแป้นเพนียดได้เลยนะครับ เนี่ยอกเพนียดอย่างเงี้ยได้เลยตัวนี้นะครับตะขอจะเป็นแบบ ด้านตรงกับด้านข้างนะครับ อยู่ที่ว่าท่านจะใส่ด้านไหนนะฮะจะเอาออกซ้ายออกขวาแต่ส่วนมากนะครับก็จะเป็นเกาะหลัง เกาะหลังก็มีนะครับให้ คอนเพนียดยื่นออกด้านข้างหรือบางทีก็อาจจะเป็น เกาะหน้าท่านก็อยู่ที่การประกอบครับตอนที่ใส่เกาะหน้าแต่ข้างเนี่ย จะใส่ซ้ายใส่ขวาอยู่ที่ท่านนะครับบางทีต่อสายไฟ แนวสายไฟอยู่ด้านซ้ายเราจะให้แนวเพนียดไปอีกฝั่งหนึ่งเราก็ต้องปรับตัวนี้เอานะครับ ถ้าสะดวกก็คือเจาะสลัก ถอดสลักแล้วก็หมุนได้เลย หรือถ้าท่านที่ใส่สกรูก็คลายสกรูแค่2ตัวนะครับแต่ว่าก่อนจะใส่นะครับรบกวนนิดนึงเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับหลายๆท่านถามมา ว่าทำไมพอคันขึ้นไปแล้วมันอ่อน มันโยก ปัญหาอาจจะนี่ฮะตัวหนึ่งก็คือน้ำหนักของเพนียดนะครับยังไงคุณท่านแฟนที่ติดตามทางเพจทาง YouTube อยู่ก็ อันนี้ฝากเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องชาวนกเขา การที่จะใส่ตัวนี้นะครับยังไงก็ชั่งด้วยมือเปล่านี่แหละว่าน้ำหนักไปฝั่งไหนเพราะบางที ชานเพนียดมีคันฟาดอยู่อย่างนี้ ไม่ใช่ว่าจะวัดตรงกลางแล้วก็เจาะได้เลยนะครับต้องมาดูว่าตรงเนี้ยจะมีกรง จะมีซี่มีกระบอกน้ำมีอาหารอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายแล้วพอเราดึงคันฟาดขึ้นข้างบน น้ำหนักก็จะมาเทด้านนี้ฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเราใส่ตรงกลางปุ๊บน้ำหนักก็จะเทไปด้านหลังพอเรายกเพนียดขึ้นนั่นแหละคือปัญหาที่มันจะทำให้ คันเบ็ดเรา คันตัวคันเบ็ดหรือว่าคันเส้าเราเนี่ยเอ็นไปด้านหลังหรือว่าไม่สมดุลนะครับทำให้บางทีบางท่านบอกว่างัดแล้ว เกิดคันแตกคันหักก็มีนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ใส่ในสภาพที่พร้อมที่สุดก็คือมีนกด้วยน้ำหนักนกจะอยู่ฝั่งนี้นก กระบอกน้ำกระบอกข้าวใส่น้ำเหมือนกับที่เราต่อปกติแล้วก็ลองขึ้นคันฟาดดูนะครับคันฟาดมาอย่างเงี้ยแล้วน้ำหนักมันจะไปฝั่งไหนส่วนมากพอน้ำหนักเทมาด้านหลังเยอะ เราก็ต้องเจาะ ล้ำเข้ามาฝั่งนี้นะครับ อันนี้คืออีกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับฝากด้วยเพราะว่าอย่างเงี้ยเรามาชั่งดูเนี่ยว่ามันจะไปฝั่งไหนเนี่ยเราจะรู้น้ำหนักไปฝั่งไหนไอ้ตัวนี้จะทำให้เราขึ้นคันนี้ง่ายขึ้นนะครับตอนที่สไลด์ ตัวที่เป็น คันส้าวขึ้นเนี่ยมันจะไม่เอ็นขึ้นง่ายแล้วก็ลงง่ายน้ำหนักไม่เทฝั่งใดฝั่งหนึ่ง อันนี้คือฝากเป็นแท็กติกง่ายๆนะครับสำหรับการประกอบ แต่ว่า ถ้าเป็นแบบสกรูก็ไม่ยุ่งยากนะครับ แต่ท่านที่เจาะอาจจะต้องเจาะเผื่อ ถ้าเป็นสกรูเราย้ายได้ แต่ถ้าเป็นอกเพนียดที่ เป็นไม้แข็งนะครับอย่างไม้ประดู่หรือไม้บางชนิดเนี่ย อาจจะสกรูหมุนเข้าไปอาจจะแตกรบกวนก็ให้ท่าน เอาสว่านหรือว่า เอาเหล็กแหลมนำก่อนนะครับเพราะว่าช่วงสกรูอาจจะ ไปบิดเอาตัวอกเพนียดแตกได้นะครับซึ่งอกเพนียดแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับเล็กใหญ่แป้นเล็กแป้นหนาแป้นบางไม่เหมือนกัน แต่ตัวนี้ผมทำไปเผื่อให้ก็คือแป้น1นิ้วนะครับ กว้างนะครับแล้วก็ตัวนี้ ประมาณ10เซนนะครับเป็นแป้นรับ2ข้างไม่มีดิ้นนะครับ ตะขอตัวนี้ก็มียางหุ้มไปด้วยสำหรับใครที่จะเอาไปต่อสาย นะครับต่อสายไฟก็ safe ช่วยกันไปก็ไปเกาะไปเผื่อมีสายที่มัน มีรอยแตกหรือว่ามีรอย ตัดรอยเจาะหรือว่าเป็นสายที่เปื่อย ก็ต้อง ดูในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับช่วงเหล็กประมาณนี้ ถ้าเราดูจากสาย ไฟที่เป็น สายไฟหน้าบ้านเราสายแรงต่ำนะครับก็ช่วงของสายเขาก็จะห่างกันอยู่แล้วประมาณ 15-20 เซนแต่ช่วงที่เราเกาะไม่ถึงนะครับตัวนี้ประมาณ 5-6 เซนเองนะครับ เกาะก็จะอยู่ช่วงนี้ก็จะเป็นซึ่งเป็นข้อต่อ แล้วก็เป็นไฟเบอร์ลงมาก็ ถ้าสมมุติว่าสายข้างบนเปื่อย แล้วมาชนกับสายด้านล่างที่เปื่อยที่เป็นรอยแผลปอกหรือว่า เป็น อะไรที่มันเป็น ตัวลวด สายไฟมันโผล่เนี่ยมันก็จะลด การช็อตการอาร์คได้นะครับการระเบิดได้อันนี้คืออีกอย่างหนึ่งที่เผื่อไว้ให้นะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเราปล่อยตัวนี้ให้ยาวลงมา เหล็กยาวลงมานะครับข้างบนเกาะ สายกาว ข้างล่างมาแตะตรงสายลายที่มันเปื่อย ทีนี้เข้าเรื่องเลยนะครับ โอเคครับใครที่สนใจใครที่ อยากจะได้นะครับ หรือว่าสนใจที่อยากจะสั่ง หรือว่าโทรสอบถามก็ติดต่อกันได้นะครับ ทางหน้า คลิปตรงนี้นะครับ ที่มีเบอร์โทรขึ้น หรือว่าทางไลน์ทางเฟซก็ได้นะครับ ติดต่อกันเข้ามา ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ สั่งกันเข้ามา เดี๋ยวก็ทยอยส่งไปให้นะครับ ตัวไหนช้าตัวไหนที่ติดขัดก็จะแจ้งทางลูกค้าไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ